น้ำมันหมูนะครับ ไข่ไก่นะครับ วันนี้เลือกใช้สามฟองเนาะ ตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันนะครับ ได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้ น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็นำกระเทียมสับหยาบลงเจียว พอกระเทียมเหลืองดีแล้วเราจะตามด้วยมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศเนี่ยให้หั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะครับ เขาจะได้เปื่อยง่ายเนาะ กระเทียมเหลืองแล้วครับ เดาะเกลือไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นผมจะตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เพื่อ ให้มะเขือเทศเรา นิ่มเร็วขึ้นเนาะ ขอน้ำอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็หาฝาหม้อมาปิดไว้ให้มะเขือเทศเละก่อนนะครับ โอเคมะเขือเทศเราเละแล้วครับผมจะ ใช้ประมาณนี้พอเนาะหลังจากนั้นเราจะตามด้วยไข่ไก่นะครับที่เรา เตรียมไว้ตอนต้นเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยครับด้วย ซอสหอยนางรม อันนี้น้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว แต่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยก็พอนะครับเพราะว่ามะเขือเทศก็จะมีความหวานความเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ พริกไทยครับเพิ่มความหอม เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำอีกนิดนึงเนาะ ไว้คลุกข้าวนะครับ มาชิมก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยได้เลยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเมนูง่ายๆมะเขือเทศผัดไข่ ฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูมะเขือเทศผัดไข่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับมื้อเช้าๆแบบนี้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันดีจะบอกใครทีเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ